สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดเขาตะแบก อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันนี้เราก็จริงๆอ่ะเราตั้งใจมาสกายวอล์กสะพานกระจก แต่ว่าเราไม่รู้แบบว่ามันจะอยู่ในวัดอย่างนี้เลยไง ก็เลยมีไหว้พระด้วย
อืม ชุดนี้เท่าไหร่บ้าง
สามสิบบาท แล้วก็ดอกไม้ยี่สิบบาท เป็นแบบไหว้ขอพร
อืม
เราอยู่นี่ตานู่น
โอ้
ตาขึ้นภูเขาไปแล้ว เหนื่อยมากค่ะ หอบด้วยค่ะ
เออ มีไป แม่ไปเร็ว เอ้ยแม่ เรา แช่แช่ โอ้ my god เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว เย้ นี่ก็คือถึงสกายวอล์กแล้วนะครับ ที่เราจะไปกัน ค่าเข้า สี่สิบบาทต่อคนนะครับ อยู่ข้างนอกโอเค ทำอะไรอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
<laughs> นี่ไงที่เราเดินมา โอ้ไกลมาก ตอนแรก จนมาถึงตรงนี้ โอ้ my god <laughs> โอ้ยเสียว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 
เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่
มา เดินไปเดินไป บ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยบีดูข้างล่างดิ
ทำไมลูกมันมันมันไม่ได้น่ากลัวเลย
ถ่ายรูปแม่หน่อยดี
ถ่ายรูปยังไง
ถ่ายรูปแม่หน่อย
ไหนเป็นไงบ้างมาอีกไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ แล้วไปยืนก็ยืนน้อยเดียวขาสั่น
ก็กลัว
โอ้โห โหวิวดี